สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่มุมสู่แก่ของโลกเด้อ สายป่า channel ครับ มื้อนี้เข้าสวน หาเก็บผักก่อน สิเอานี่ครับ ผักโขม ผักโขมไปผัดครับ ผัดน้ำมันหอยแซ่บๆ โอ้หลาย จะกำหนึ่งก่อน ไปบ่เคยกินมาเบิ่งเด้อนี่สูตรเนี่ย แซ่บแน่นอนครับ บ่แซ่บต้องไปโรงบาลเด้อ เอา หาหยอดมันอ่อนก่อน คุณ วัชพืชตัวเนี้ย กินได้ครับ ได้กินแล้วสิติดใจ ดอกพริกก็มีเด้อ อืม อีพ่อเมียเอง เก็บไปกินกับครับ เนี่ยครับ ผักเขาเก็บมากอะเอามาเด็ดล้างน้ำเด็ดดีๆครับ เอาแต่ยอดอ่อนมัน เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอก แต่นี่ก็มี กระเทียมครับไปทุบมันกับพริกแห้งกินกับเด้อ ส่ำนี้แหละครับเดี๋ยวไปผัดเลยบาดนี้ เอาครับข้างกระทะใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมันลงไป ง่ายๆสไตล์สายป่าครับข้าวเดียวก็ได้กินแต่ว่าแซ่บต้องไปโรงพยาบาลเด้อสูตรนี้เด้อ เอาบาดนี้ น้ำมันร้อน เอาบักพริกลงไปครับ พริกแห้ง ขัวไปกินกับเด้อพี่น้องเอ้ย ไปขัวโดนมันสิไหม้ หอมแล้วออกเลย ใส่กระเทียมครับ หอมเนี่ยเอ้ยหอมแล้วบาด หอมแล้ว ใส่ผักโขมเลยครับ หอมแล้วครับพี่น้องเอ้ย เปิดมาให้ตอกหน่อยหนึ่ง หอมแล้วหอมแล้วปรุงรสด้วยครับเดี๋ยวผัดด่วนซอส ซอสปลาเขียวน้อยหนึ่ง น้ำมันหอยครับ ที่อยู่ขาว ว้า ขาดก็ได้ครับหัวอาหาร นี่จอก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  พอ ได้การนะครับ พอเมียเอ้ยหอมแล้วสุกแล้วครับสุกแล้ว พอแล้วแค่นี้แหละ ชิมรสชาติมึง โอ้พอดีเลยครับเรียบร้อยครับตักออก ปิดแก๊สก่อน นะครับเรียบร้อยครับ ตักใส่จาน ยกลงเลย อ๋อไปยัง พอเมียเอ้ย เดี๋ยวขอต้มเด้อพี่น้องเอ้ยเขาว่าเมีย แต่ว่าผักบุ้งอีก ครับเรียบร้อย จ้าบขนาด พริก แห้งห้วยลงไปโอ้ย พ่อเมียเอ้ย นะครับ เรียบร้อย บ่ยากครับเฮ็ดบ่ยากง่ายๆ ผู้ใดบ่เคยลองก็ลองเด้อครับเด้อสูตรนี้พ่อเมียเอ้ย ง่ายๆสไตล์สายป่าครับคราวเดียวก็ได้กิน ถ้าบ่แซ่บต้องไปโรงบาลเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ ฝาก Subscribe ไลก์แชร์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับสำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆครับฝากพี่น้องกด Subscribe ไลก์แชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้จาบขนาดจาบจาบจาบพ่อแม่เอ้ยแซ่บ ว่าสิบ่แซ่บอะได้การเลยสูตรนี้